Vilgax ตัวร้ายประจำซีรีส์เบนเทน ตัวร้ายที่มีความเหี้ยมโหดและโหดหึม วันนี้เราจะมาดู 3 วีรกรรมสุดระทมใจของ Vilgax กัน เพราะว่าแค่พี่แกโผล่มาในตอนที่ 1 พี่แกก็เหลือแต่ซากแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันดับที่ 3 ฉากนี้ปรากฏขึ้นใน Ben 10 Secret of the Omnitrix ซึ่งพี่แกก็จะโผล่มาในฉากท้ายๆเลย โดยเอเลี่ยนที่อยากครอบครอง Omnitrix มากที่สุดในจักรวาล แต่ก็ไม่เห็นมาทำหาอะไรเลย นอกจากยืนสั่งลูกน้อง จนสุดท้ายมันก็โดนเอเลี่ยนตัวใหม่ของเบนในตอนนั้นอย่างเวบิก จับโยนออกไปนอกดาวอย่างกับของเล่น ตัวร้ายระดับกาแล็กซี่แต่แพ้เด็ก 10 ขวบ มันจึงนำพามาสู่ฉากที่ 2 ใน Ben 10 Alien Force ซึ่งจะเป็นฉากที่ Vilgax เนี่ยมาตามล่า Omnitrix เหมือนเดิม ซึ่งตอนนั้นพี่แกก็มาโหดมาก เพราะพี่แกตบยูแมงกะซอซะอยู่หมัด แต่ก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะว่าตอนนั้นแอสมัสเป็นคนใช้นาฬิกาอยู่ สุดท้าย Vilgax ก็เลยตบผู้สร้าง แล้วก็ยึดนาฬิกามาเป็นของตนเอง แต่ติดอยู่อย่างเดียว ติดตรงที่ว่าอยากได้มากแต่ใช้ไม่เป็น
จงฟังข้าสั่ง Brainstorm Big Chill
มึงใช้ไงเนี่ย Vilgax ก็เลยบอกว่า เอ้ยเบน ใช้มาประจำใช่ปะสอนใช้หน่อยดิ <laughs> มันก็เลยเป็นเหลี่ยมทำให้เบนเนี่ยสามารถแปลงร่าง Vilgax เป็นกรุ๊ปได้ ซึ่งสุดท้ายก็ทำให้ Vilgax พลาดท่า และก็โดนเบนชิงนาฬิกาคืนไปแบบ easy และสุดท้ายอะไรรู้ปะแม่งโดนเวบิกเตะออกไปนอกจักรวาลเหมือนเดิม <laughs> โคตรระทมใจ และก็นำพามาสู่ฉากสุดท้าย รอบนี้กูใช้เป็นละ ด้วยการร่วมมือกับอาบิโด และการจับตัวเกวนกับเควินไว้เป็นตัวประกัน จึงทำให้เบนไม่มีทางเลือก ต้องยอมส่งมอบออมิทริกให้กับ Vilgax รอบที่แล้วไอ้เบนเคยสอนใช้แล้ว รอบนี้ก็เลยใช้เป็นละ และด้วยหุ่นชีวกลที่มันเอามาด้วย ซึ่งจะเชื่อมโยง DNA กับออมิทริก ทีนี้มันก็เลยใช้โชว์เบนว่าแบบนี่กูแปลงร่างได้เว้ยเอ้ยรอบนี้กูแปลงร่างได้เว้ย แต่เบนที่เคยใช้งานมาก่อนก็เลยป้อนรหัสทำลายตัวเองของออมิทริก ไอ้ Vilgax มันก็ไม่เชื่อ มันก็ขี้โม้เบนขี้โม้อ่ะ ไม่เชื่อหรอก มันก็เลยแปลงร่างหุ่นชีวกลของมันเป็นสวอมไฟเออร์ทั้งที่จริงๆอ่ะมันตบเรียงตัวก็เดสมอลเล่หมดแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันไม่ใช่ Vilgax สุดท้ายออมิทริกก็เลยระเบิดตัวเอง แล้ว Vilgax ก็โดนเบนจัดการ จบความระทมใจไปแค่นี้